สวัสดีครับผม พวกพันดีเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ออกมาหาตีผึ้งนะครับผมแต่มันก็ออกหนาวๆนะครับผมโคราช ก็ไม่รู้จะมีน้ำไม่มีครับผมวันนี้ก็มานะครับขับมาเจอหนึ่งรังนะครับผมมองไปแต่ไกลครับเห็นชายรังเลยครับผม คอนเก่านะครับผม ก็เคยมาได้เมื่อ ปีก่อนนะครับผมปีนี้ก็ ขับรถผ่านมายังไม่ทันเข้าต้นครับมองไปเห็นพอดีครับใบมันจะใบไม้เริ่มจะร่วงนะครับผมมองไปเห็นชายรังนะครับผม ก็รังงามๆนะครับต้นครับ นู่นนะครับต้นนู่นนะมองไปดำๆอยู่กลางต้นครับ ไม่สูงครับคอนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวครบเดี๋ยวไปชมกันที่รังครับผมเดี๋ยวทำครบเสร็จก่อนนะครับผม ครับ ก็ทำครบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันที่รังนะครับผม ดูที่ต้นเลยนะ รังมันนี่ครับ คอนเก่าครับคอนเก่า เดี๋ยวเอาเมื่อปีที่แล้วนะครับผมปีที่แล้วนี่รังไม่ใหญ่นะครับผม อยู่ไม่ไกลทางนะครับ มองมาก็เห็นเลยครับผมปีที่แล้วนี่มองมาไม่เห็นนะครับต้องเดินเข้ามาใต้ต้นนี่เห็นนะครับผม อยู่กลางต้นนะครับผมอยู่คอนล่าง เป็นต้นมะค่าแต้นะครับ รังงามใช้ได้ โอเค ชมรังครับ รังก็สวยนะครับ ครับรัง โอเคอยู่นะครับ สวยนะครับผม เอ๊ะไป เดี๋ยวเราขึ้นต้นกันเลยเนาะ ต้องตีทอยครับเคยขึ้นอยู่นะครับผม กิ่งเดินคอนเดิมนะครับผม เดี๋ยวไปชมที่รังครับผมเดี๋ยวไปตั้งกล้องชมครับผม โอ้ นะครับรัง อ๋อนะครับ สวยนะครับ ใหญ่นะครับ งามครับ โอเคไป เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องมาชมนะครับผม หามุมตั้งไม่ได้ครับได้แค่นี้เด้อ ถ้าเห็นไหม มุมไม่ได้นะครับผม ปิดลังเลยครับผม งามบ่เนาะ โอ้มีอะไรเลยครับแต่ลัง ลังเอาครับผม น้ำไม่มีนะครับผม น้ำเกลี้ยงตับเลยครับผมได้แต่ลัง ลังก็เอา โอ้ ได้แต่ลังครับได้ลังนิดนึงครับผม น้ำไม่มีครับ ไม่มีน้ำเลยครับผม ไปขอลังแล้วกัน ไม่ได้ครับขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ โอเคผมไปครับผมลงต้นเนาะ ไม่ได้น้ำได้อะไรเลยครับผมได้แต่รังครับผมไปหารังอื่นดีนะครับผม มีรังนะครับผม แต่ก็ใหญ่เลยนะครับผมรังนี้ ต้นพิมานนะครับผม รัง ใหญ่นะครับผมก็สูงพอประมาณนะครับผม ใหญ่นะครับ เลยครับผม ต้นพิมานนะครับผม ใหญ่ใหญ่ ก็ทำครบเสร็จแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่แรกนะครับเดี๋ยวก็เตรียมขึ้นเลยนะครับผมมาถ่ายใต้ต้นให้ชมนะครับผม ไป ชมหนึ่งมุม น้ำใหญ่นะครับผม น้ำก็น่าจะโอเคอยู่พอกึ่งๆนะครับผม มันเป็น ช่วงดอกงิ้วนะครับผม มีน้ำบ้างไม่มีน้ำบ้างนะครับผม ก็อย่างแรกก็ไม่มีน้ำนะครับผมหลังนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับผม ก็ดูได้ดอกงิ้วหลายนะครับหลังแรกเมื่อเช้านี้ไม่มีดอกงิ้วนะครับผม ครับหลัง โล่งๆนะครับผมดอกงิ้วก็ กำลังออกครับเขตนี้ โอ้ความใหญ่นะครับผม แม่ยุยุเลยครับผม น่าจะเอาเรื่องอีกแล้วครับผม ไป ก็ <laughs> ขึ้นต้นหลักไม่ได้นะครับผม ลืมทอยมานะครับวันนี้วิ่งมาไม่ได้ทอยมาด้วยนะครับผม กวดตับเลยครับ ขึ้นต้นไม่ได้ครับต้องขึ้นต้นสงวนเล็กๆนะครับไต่ขึ้นออกกิ่งไปนู่นครับผม ไปได้ไม่ได้ไม่รู้เลยครับ ต้นพิมานเล็กนะครับ เนี่ยขึ้นไปนู่นเราไปถึงกิ่งเล็กแล้วค่อย วนออกมาหารังนะครับ ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม ไม่รู้จะ ถึงต้นแล้วจะออก ไต่กิ่งออกมาอีกได้หรือเปล่านะครับ กิ่งมันเล็กนะครับพิมานก็ไม่ได้เหนียวอะไรนะครับ มันก็ไม่ได้เหนียว กิ่งมันก็เล็กเอาเรื่องอยู่นะครับ ขึ้นกิ่งเล็กไปนะครับ ตัวเล็กไปนะครับ ขึ้นไปนู่นครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันบนรังเลยครับผมว่า จะได้น้ำได้รังสวยๆไหมครับผมไปครับรัง ขึ้นมาถึงแล้วนะครับผม ใหญ่นะครับผมไปหาที่ตั้งกล้องให้ชมครับโอเคครับเดี๋ยว ให้ชมครับผม ไหนตั้งตรงนี้ครับผม โอเค โอ เคครับ รังน่าจะอ่อนนะครับผม รังน่าจะขาวโบ๊ะเลยครับผมไปแล้วแต่งกิ่งให้ชมครับ โอ้ผึ้งเก่านะครับผม หนาวไหมครับผมพี่มาน ตามคิดเลย โอ้มีน้ำครับผมน้ำสวยเลยครับผม น้ำปิดตานะครับ โอ้น้ำปิดตานะครับ น้ำปิดตาสวย โอเค นี่ เด็ก ถุงเล็กขึ้นมานะครับผม เรียบร้อยดี ลังครับเดี๋ยวเอาลัง เล็กครับออกจาก ชายรังชายรัง แค่ชายรังไปกินก็พอ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็อันตรงกลางเขาปล่อยทิ้งไว้นะครับผมไม่ต้องเอา เอาแค่น้ำกับชายรังไปก็พอนะครับผม ไป ลงต้นนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างล่างครับสวยนะครับน้ำหัวใหญ่โอเคอยู่นะครับผมไป